เมียจ๋าเย็นนี้อยากกินอะไร
อะไรก็ได้
ฉันสั่งกะหรี่มาให้แล้ว
กะหรี่อะไร
ข้าวแกงกะหรี่แต่สั่งมาแค่จานเดียวให้เธอ
แล้วมาถามทำไมว่าอยากกินอะไรพออยากกินอะไรพอบอกไปแล้วสั่งไหมไม่สั่งสั่งแกงกะหรี่มาถามกูว่าอยากกินไหมกูไม่ได้อยากกินก็ต้องบังคับให้กูกินว่างั้นเถอะ
งั้นถ้าเกิดฉันไม่สั่งมาให้เธออยากกินอะไร
อยากกินแกงกะหรี่
<laughs> จานเดียวกินให้อิ่มแล้วกันนะจ๊ะ
แล้วมันจะอิ่มได้ไงจานเดียว
ครับติดต่อใครครับ
เออพี่คะพี่สั่งกะหรี่หรือเปล่าคะ
เออพี่สั่งข้าวแกงกะหรี่ครับ
อ้าวเหรอคะหนูมาผิดบ้านเหรอคะ
แต่ไม่เป็นไรครับเอากะหรี่มากินด้วยกันก็ได้
เออเดี๋ยวค่ะพี่
อะไรครับ
พันห้านะคะ
โอ้พี่ให้สองพันเลยจะสวยอย่างนี้แต่ถ้าเกิดล้างหน้าแล้วก็เหลือสองร้อย
เหรอคะโอเคค่ะงั้นสองพันนะคะ
มาเร็ว ได้ครับ
เออครึ่งชั่วโมงนะคะสองพันเนี่ย
โอ้โหโคตรเปลืองครึ่งชั่วโมงนั่งคุยกันก็หมดแล้ว
อ่ะแล้วพี่จะคิดว่าพี่จะทำกี่น้ำล่ะคะ
เอ่อประมาณสามสิบครับ
สามสิบน้ำ
สามสิบวันรวดครับ
โอ้สองพัน
<laughs>
แรง
อันนี้ฉันสั่งมาแล้วจานเดียวพอไหม
ค่ะ อะไร เดี๋ยวเทียบกับมือฉัน
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เดี๋ยวนะ
ยกให้ท่านผู้ชมดูซิ
ท่านผู้ชมขาอยากจะบอกว่ามันใหญ่เท่ากับหน้า MadamPam เลยค่ะแกงกะหรี่ซึ่งเป็นกะหรี่มากินเองเลยนะคะคุณวิทย์ก็บอกว่าเป็นแกงกะหรี่เราก็ต้องแต่งตัวให้เป็นกะหรี่อะไรอย่างนี้โอ้มันเยอะไปเปล่าเนี่ย
<laughs> ก็นี่ไงกินไม่หมดก็ต้องกินให้หมด
โอ้ my god เธอคิดว่าเธอสั่งมาขนาดนี้เนี่ยฉันจะกินหมดหรอ
โอ้ยระดับเธอแล้วก็อย่าถ่อมตัว
เอาดีๆอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อืมน่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทรวมราเมงด้วยจ้ะ
สั่งมาจากไหนอะ
สั่งมาจากแกร็บร้านฮิโนฮิยะอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฮิโนฮิยะฮิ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 นะคะอืมใหญ่มากขนาดนี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาลองชิมแล้วล่ะ
ถ้าไม่อร่อยล่ะ
กูสั่งไอ้นี่เผื่อมาแล้ว โคโค่อิชิบัญญา
<laughs>
สั่งมาสองร้านเลยเราจะกินอันนี้เพราะว่าเราชอบกินแต่อันนี้เนี่ยคือลองนะนี่แค่ลองนะ
อ่าเทน้ำเทน้ำ
เทในนี้เหรอถ้วยมาแบ่งไม่ดีเหรอเผื่อกินไม่หมดเราไปให้ข้างบ้านเราบอกว่าครูดาคะแดกไม่หมดค่ะอย่างเงี้ย
เอา ก็ อืมเขารังเกียจแย่
หรอ
อ่ะเทเลยเราต้องกินจานใหญ่ๆจะได้รู้ว่า MadamPam กินหมดอยู่แล้ว
ตักแบ่งเหอะกูว่ากูกินไม่หมดหรอก
อ่ะ ฉันตักให้เธอนะนี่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 
แล้วไม่ให้กูกินไก่เหรอ
เอาก็ตักเองสิมือก็มี
ไอ้จะบอกกูว่าให้ตักให้อันนี้นะคะก็จะเป็นแกงเคอรี่กะหรี่ไก่ทอดซึ่งเป็นเนื้อชิ้นอันนี้อะไรเนี่ย
เอ่อเป็นไก่กับหมูหมดเลยจะไม่มีเนื้อจ้ะ
แล้วเนี่ย
อันนี้ไส้กรอกจากกุ้ง
บอกว่าไก่กับหมูหมดเลยแล้วนี่กุ้งมึงเอามาทำไม
เอาก็เขาให้มาเขาให้มาแต่ให้ทำยังไงล่ะจ๊ะเมียจ๋า
กูกินก็ได้โอ้ยจานใหญ่มาก
ใช่
แม่เจ้าไหนมึงบอกว่าเนี่ยสั่งมาให้กินเนี่ยเชื่อเถอะอร่อยแน่แล้วมึงสั่งอูด้งมาทำไมเนี่ย
<laughs> เผื่อไม่อร่อย
เนี่ย เผื่อแดกไม่ได้ก็สั่งอูด้งมาแดกเนี่ยเหมือนกันบางทีเนี่ยชอบสั่งอะไรมาแปลกๆเอาล่ะเราจะกินกุ้งราดแกงกะหรี่นะคะ
<laughs> กินโดย
กะหรี่ค่ะ
อาม
เอออร่อยเว้ย
โอ้แล้วฉันรอดแล้วใช่ไหมฉันจ่ายไปตั้งพันหนึ่ง
อืมอืมอร่อยอร่อย โอเคยอมกินอร่อยอันนี้ไม่ด่าเลยซื้อจากไหนเนี่ย
ฮิโนะฮินะ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
อ่าจำไว้นะคะไป search เลยค่ะ ค่ะ
<laughs>
อร่อยโอเคผ่าน
โอ้จานมันเริ่มเลยแหมกินกันสี่คนนะฉันว่า
งั้นเราต้องหาเมียน้อยมากินเพิ่มหรือจ้างกะหรี่เพิ่ม
โอ้ไม่หรอกจ้ะสองเธอเนี่ยมีสี่กระเพาะกินก็พอดีอิ่มพอดี
นี่ไงอีกนางหนึ่งอ่ะ
<laughs>
อ่ะอร่อยนะดูสิอร่อยไหมเฮ้ยอยากเคี้ยวสิ
อืม
อมไว้
อืมอร่อยอร่อย
บอกว่าอยากเคี้ยวอมไว้มันจะได้รสชาติ
กินข้าวแกงกะหรี่เสร็จแล้วคืนนี้ผัวจะได้กินกะหรี่ต่อไหมจ๊ะ
แล้วคิดว่ากะหรี่อร่อยปะล่ะ
อร่อยมาก
อ่ะถ้าอร่อยมึงก็แดกไปแดกให้อิ่มแล้วมึงก็หลับแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกู
กะหรี่อันนี้ดีเหมือนกันนะ
อะไร
ไม่หลวม
หรอ <laughs> ใส่ปากเคี้ยวเดี๋ยวคราวนี้แหละเดี๋ยวกูจะเคี้ยวโชว์อืม
อืมอร่อยจังเลยอะครับท่านผู้ชม
อันนั้นอะไรน้ำขาวๆเนี่ย ฮะ
<laughs> ทำไมมันดูสองแง่สามง่าม
ก็กูสงสัยว่ามันคืออะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อืม
อร่อยเหรอ
อืมอืมอร่อย
เอาล่ะดูท่าว่ามื้อนี้เนี่ยกูคงจะกินไปถึงพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมขาเพราะน่ามันอร่อยก็คืออร่อยถ้าไม่อร่อยกูก็ด่าแต่ถามว่า
อืม
MadamPam กินได้ไหมอันเนี้ยอยากกินนะแต่กินไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวความดันขึ้นไม่ต้องสงสัยนะคะบางคลิปก็อ้วนบางคลิปก็ผอมเนี่ยเพราะว่ากินของหมักดองเอยอะไรเลยชิมอะไรแปลกๆบางทีก็แพ้บางวันก็หน้าย้วยบางวันก็ตัวใหญ่นะคะจงชิมซะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เนี่ยแกงกะหรี่เสิร์ฟโดยกะหรี่กินโดยกะหรี่อร่อยชัวร์ค่ะ
แล้วรสชาติอย่างนี้ให้ผัวกี่ยก
ทำไมชอบถามว่ากี่ยกจังเลยอ่ะ
เอาก็มาเป็นรางวัลไงเหมือนกับมิชลินก็ยังมีดาว MadamPam ก็ต้องมียก
อ่ะจัดไปเลยค่ะเท่าที่มึงไหว <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
นี่เธอทำฟองน้ำใส่นมหลุดมาด้วยเหรอเนี่ยฮะ
โอ้ยเนี่ยที่แปะหัวนมแม่หญิงลี อืม
<laughs> ของทอดเขาอร่อยนะแต่กินมากอ้วนแน่เลย
อ้วนก็อ้วนสิ
อ้วนเพราะของอร่อยใช่ไหม
เปล่าก็มึงสั่งมาแล้วมึงไม่เสียดายเหรอ
<laughs> เสียดาย
เออแค่นั้นแหละ
<laughs>
อร่อยปะ
สุดท้ายอยากจะบอกว่าแกงกะหรี่อร่อยมากครับแต่ราเมงเค็มสุดๆไปเลยครับ
อีเนี่ยนะ
ใช่ครับเค็มโคตรๆใช่
ที่ตั้งใจซื้อมานะ สรุปอะไรกินได้
เค็ม <laughs> แกงกะหรี่อร่อยอันนี้เค็มมากๆเค็มชัดๆภาษาใต้เค็มสุดๆแปลว่าอะไรภาษาใต้
อ่านะคะอ่าเค็มคักๆเค็มชิบหาย
เค็ม <laughs> เค็มชิบหาย
เออ
และแล้วไหนบอกว่ากินไม่หมด
กูไม่ได้กิน มึงอะไรกิน
<laughs>
<laughs>